ครับพบกับผมช่อง อาคิสควอน Channel นะครับ ก็วันนี้ผมจะมา สอนทำ Link Facebook ที่ผม ทำเพิ่งเมื่อกี้นะผมเพิ่งเมื่อกี้มากเลยนะครับผมก็ได้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่แบบนี้นี่นะ ผมก็ได้นี่ฮะ Facebook ส่วนตัวนะฮะ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ นี่ นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ก่อนที่จะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อ จะไม่พลาดคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับมาดูกันเลยอย่างแรกอย่าลืมมี Facebook ด้วยนะครับ ถ้าไม่มี Facebook ก็ ไปสมัครที่เบราว์เซอร์เอานะฮะ เข้าเลย นะฮะ ที่จริงผมก็ยังไม่มีนะ แต่ผม มีรหัสอะไร ก็กดเข้าเลยนะเข้าที่นี้นะ กดเข้ารูปโปรไฟล์ของเรา กดเข้ารูปโปรไฟล์ของเรา แล้วก็กดเข้าที่3จุดนะครับ นี่3จุดตรงนี้ กดเลย เลื่อนไปข้างล่าง ไม่มีอะไรมากนะครับผม กดที่เข้าที่คัดลอกลิงก์เลยนะฮะ คัดลอกเสร็จแล้วนะครับ ก็มาลองทำกันดูเลยนะครับ ลองทำเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ มันจะจบเร็วหน่อยนะครับ นี่ ก็ คลิปแรกพวกเราจะทำลิงก์ไว้นะครับ เนี่ยสมมติผมจะทำมันนี้ ทำลิงก์ในอันนี้นะ ช่องผมนะ
แต่ ผมจะ
ลองมาทำเลย
บอก
ค้างไว้นะผม แล้วก็กดวางเลย
การอัปโหลดสีนะ
แล้วกดอันนี้เลยนะลูกปี
แบบบันทึก ก็มาดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันนะครับ
เสร็จแล้วนะครับนี่ ลองกดเข้ากันเลยนะครับ
กดเลย
กดเข้าดูกันเลย สำหรับใครที่ได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ